อันนี้ใช่ไหมบริษัทเอาถูกแล้ว
เออใช่
เออแล้วปืนก๊อกอะที่บอกไว้ตอนแรกอะอยู่ไหนอะ
โอ้โห อยู่ตรงโหก่อนเราลงมาตรงคันโยกอะที่มันหมุนๆนั่นอะ
โหไม่เห็นเลย
อย่างไกล
ไม่เป็นไร
กลับไปคงไม่ทันแล้วนะ
ไม่มีก็ไม่เป็นไร
เราลองขึ้นไปหรือเปล่าไม่ใช่นะตัน
ขึ้นไปมันจะมีของอยู่
เฮ้ยมีไฟแอค มีกระสุนอีกแล้ว
น่าไง
เนี่ยมีก๊อกด้วยเนี่ยมีก๊อกพร้อมกระสุนแล้วก็มีกระสุนบาเลต้าเนี่ยไอ้กระสุน9
กระสุนอะไรอะ
มมเนี่ย
เฮ้ยไหน
เฮ้ยเอาสโคปให้พี่หน่อย
เนี่ยก๊อกก๊อก
เอาหลบหลบหลบหน่อยหลบหน่อย
ไม่ต้องแย่งกันใจเย็น
เบียดเบียดโอ้ย
แล้วกระสุน 9 1กูละ เฮ้ยรีบไปหายาพี่ก่อน จะตายแล้ว
ผมมียาอยู่
ยา
ยาไอ้นี่ยากินนะ ยาเม็ด
อ๋อมี
เดี๋ยวเลยน้อง
อ้าวไม่มีแล้วเว้ย
ตาม
แล้ว
เหี้ยละงั้นวิ่งเลย
มีแต่แบนเดดอะ
I got two mags and that's it.
วิ่งเลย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 
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเกิดใหม่ไม่ใช่เหรอ
เหรอ นี่เราเกิดใหม่ไม่ได้เดี๋ยวพี่เกียดเดินไกล นะฮะ
โอ้ยนี่ไง
เนี่ยตรงนี้ก็มีก๊อกอีกแล้ว
อะไรวะ
โอ้
กระสุน1911อีกแล้ว โด
เฮ้ยมาเชเต้
นี่ถ้าพี่ตายนี่พี่จะไปพี่ของจะ drop ตรง
โอ้กระสุนปืนผมขอ
พี่จะกลับมาเกิดตรงนี้ใช่ไหม
ฮะ
ถ้าพี่ตายพี่จะกลับมาเกิดตรงนี้ใช่ไหมน้อง
อาจจะ
พี่ฝากของไว้ก่อน ฝากลูกเมียเขาด้วย
อือหือ ตายไหมตายไหม
I only have two mags.
เอ้ยระเบิด
เก็บไปใช้ก็ได้ระเบิดอ่ะพี่ไปตายก่อน โอ้ยมา โอ้โหเที่ยประตูดันตัว ไอ้สัตว์ จะมัดจะมวยจะมวยแล้วก็เข้ามาเข้ามาเข้ามาต่อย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 ผักผักต่อยผักผักเดี๋ยววิ่งก่อนวิ่งก่อน
AK เหลือ10นัดสุดท้าย ไม่ใช่สิเหลือ 5นัด
ต่อย ผักผักไอ้เหี้ยผัก มองจอไม่รู้เรื่องเลยไอ้เหี้ยตายฮะเอากูเป็นผู้หญิงนะเนี่ย
มืดมากเลยใช่ไหม
กูรู้กูเป็นผู้ชายตั้งนาน มาเอาของพี่ด้วยกลับเลยฮะ
ชิบหายแล้ว
กลับทางไหนวะ
กระสุนหมดแล้ว
กลับแบบปืนพี่ก่อน
เกิดไหมอะ
เฮ้ย โหลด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 กระสุน
นี่กูถือขวานโง่ๆอยู่เนี่ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา มีของแรงๆไม่ได้ เฮ้ยลูกเกี้ยงด้วย จุ๊บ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 อย่างไวโอเคเปิดมา ไฟฉายแจ๊ะ ใช้ได้
เฮ้ยเฮ้ยแม่งวิ่งมา ตัวพี่แบมนี่หว่า
เอาเหรอ
เลือดผมเหลือเท่าไหร่
เลือดแดงเลยน้อง
เลือดแดงงั้นผมขอใช้พยาบาลนะ
ได้เลย
โอเคเดี๋ยว cover ให้
เฮ้ยลูกเกี้ยงอยู่
อย่านะ
ไปแล้ว
มันยังไม่เยอะชิบหาย
มันไปข้างหลังโว้ย
โอเคโอเค กระสุนเหลือเท่าไหร่วะ
แม่งฮิวอย่างนานอ่ะ
ของลูกหมดลืมดู
อือหือยิงกันมันมาก
I got 2 mags remaining.
เล็ก2แม็กเอ้า
ตอนนี้เลือดส้มแล้วนะ
พยาบาลตรงนี้ก็มีปะโถ มาโท อ้าวมา มีอะไรไหมไม่มี
โอ้ย
เอ้าผมติดเชื้อแล้วว่ะ
ยาเด็ม
ยาไหนอ่ะ
ไม่มียาเหรอ แถวเนี้ยมียาไหม
ไม่มี
ไม่มี เขียนรถพยาบาลทำเหี้ยแล้วเนี่ยไม่มียาด้วย
ตายแล้ว
หลอกให้กูดีใจ อะไร
เดี๋ยวผมขอกลับไปตายที่เดิมก่อน
ได้ ตอนนี้เรากลับมาตรงนี้ทำไมเนี่ย
มันลองกด C ดูดิ
อ๋อเมื่อกี้เราลงลิฟต์ไปเราขึ้นไม่ได้นี่หว่าเราก็เลยต้องเดินวนมาเนาะ โดมตายก่อนได้ปะเรานั่งรอโดมกันดีกว่า
อ่าฮะ
นะฮะ
I got 1 mag left.
มาเรามาเล่าเรื่องเราในอดีตกันดีกว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะ
มา อดีตอะไรอดีตอะไรเดี๋ยว
ไม่ได้นะฮะไม่ได้นะ
เฮ้ยตรงนี้มีกระสุนนะตรงนี้มีกระสุน
นั่นแน่เปลี่ยนเรื่องมาจริงๆนะ
เงาเปลี่ยนเรื่องโอ้
เฮ้ยมีพยาบาลด้วยอันนึงเนี่ย
อ๋อเหรอ
เฮ้ยสุดยอด
ไหนพยาบาลไหน
พยาบาลเนี่ยอ่ะเอาไปเก็บไว้เลย
กระสุนจะหมดละ
I'm out of magazines.
โดมเมื่อไหร่มาเนี่ยกระสุนเบี้ยหมดกันแล้วนะเว้ย
หมดแล้วกระสุน ชิบหายละ
จริงๆเราไม่น่ายิงเลยเราน่าเก็บไว้สำคัญแม่
จบเลย นี่ยิงกันเป็นว่าเล่น
ใช่ยิงเล่นๆยิงทิ้งยิงขว้างเลย โอ้ทางตัน
หน้ามืดแล้วหน้ามืดแล้ว
มา ไปไหนกันหมดวะ
ผมอยู่ในเนี่ยในอุโมงค์อ่ะ
พี่ออกมานอกอุโมงค์นะอยู่ตรงคอนเทนเนอร์
อ๋อฮะ
เดี๋ยวมีอะไรอยาก
ตายแล้วผมกลับมาที่นี้
มีกระสุน.45บอกด้วยนะ
เอ้ยเข้ามาช่วยในช่วยมาช่วยในอุโมงค์หน่อยพี่ผมรู้สึกจะออกยาก ออกไม่ออกได้ละ
อ้าว
เอ้ย
นี่มันโดมนี่หว่าเราเวฟอ่ะ
อยู่นี่ ช่วยด้วย
เอาให้หมดเลยเหี้ยได้ทิ้งปืนทีเดียว หมดแล้วทิ้งเอ้ยเดี๋ยว
ข้างในนี้มันมีของผมอยู่อ่ะเดี๋ยวผมจะเดินกลับไปเอาแล้วกัน
อ่า
ไปด้วยกันไป ให้ขอบคุณมาก ขอบคุณ
เอ้ยทหาร
ไอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยเดี๋ยวมันจะกลับ
โอเค
เฮ้อล้มหงายท้องมาละ อะไรอะ ไม่โถขึ้นรถก็ไม่ได้วะโถ มายังโดมเร็ว
มันเหนื่อยตีไม่ได้เลยนะ
เออถอยก่อน เว็บส้มแล้วเว็บ
ส้มแล้วเหรอ
พี่สีอะไร
สีเขียวอยู่เลย
โอเค
โอเคผมมาแล้ว เฮ้ยผมเห็นคนถือไฟฉายอยู่ตรงกลางวง Zombie อ่ะ
นี่ไง
อ่าฮะ
เราไปกันดีกว่ามาถึงเวลาเราต้องไปกันละ
โอเคโอเคไปไป
ไอ้เหี้ย Zombie มันมาจากไหนเนี่ย
แม่งสปาวใหม่ไง
อย่างไว
นะมาไวมาก
โอ้โหโดนตบด้วยเหี้ยละ เราวิ่งฝ่าลงมาเลยมา
ผมวิ่งไม่ได้หรอวิ่งแล้วอุ้ยโดนกัด
จริงปะเนี่ย
อ้อตายเลย
ง่ายอย่างวะตายเหรอ
เออวิ่งไม่ได้
ไม่มีของสำคัญใช่ไหม
ไม่มี มา
โอเคไปเนี่ยเว็บเกิดพอดีมา
มีแต่ bandage เดียวที่คิดว่าสำคัญ
บันเดตใช่ไหมพี่จะวิ่งกลับไปเอา
เอ้าไม่เป็นไรพี่มันเยอะนะ
พี่จะได้ใช้เลยไม่เป็นไรพี่วิ่งล็อกหลบได้
โอเค
มาพวกมึงโง่ไอ้เชี่ยนี่แม่งวิ่งเร็วไอ้สัตว์แม่งวิ่งไอ้เชี่ยเดี๋ยว
แต่มันตัวผมดีกว่า
ไอ้ยา โอ้เหี้ยตายเลย
นั่นไง
นอนท่าอนาถจริง เอาไปเถอะไม่น่าเลยกู โอ้โห มานะฮะมา
เออ
เราไปต่อ
โอ้ย
ไปเร็วไปเร็ว
ให้หากุญแจ
ไป ดีดู เชลเลอร์ คือ
อันไหน วันนี้ปืนเก่ากูเอง เข้ามานั่งเนี่ย ที่เข้ามาแล้วนะ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้ามาแล้ว
เรียบร้อย
ไหนอะแล้วไงต่อ เข้ามาแล้วไงต่อ
นี่ไงกุญแจนี่ไงทำให้เปิดห้อง เห็นแล้วเห็นขาวๆแล้ว เอ้ย
อ๋อ
เอาไปเปิดวะเอา Watch your head ระวังหัว ไอ้เหี้ยโดนกัด
สวยแล้วครับ
ไอ้สัตว์ไอ้เมงไอ้เมง
ติด ติดพิษไหมเอ่ย
เหมือนติดอะน้อง
อืมสวยแล้วครับ
เฮ้ยทำไมแม่งหน้าตาเหมือนกันหมดเลยวะ
ยาก็ไม่มี
ไอ้เหี้ยไอ้เมงมาอีกแล้วไอ้เมงไอ้เหี้ยแค้นส่วนตัวเดี๋ยวไอ้เหี้ยตบกู กูถอยกูนั่งดูน้องตีอะ ตีเลย ทีมไทยได้วะพอได้เว้ย
อือหือ
I only have 2 mags.
นะฮะ เกมนี้ก็ให้ข้อคิดดีๆนะฮะ
ยังไงวะ
ตีกันรอป่วยเย็ดกันบอกด้วยถึงป่วยกูก็ไป
กรรม
มองค้อนเลย
เฮ้ย มีอะไรสีเขียวๆอ่ะ
ไม่รู้ค้อนทองกูไปไหนเนี่ยโดไม่ทัน
ผมโดนไปแล้วฮะ
ไอ้เจอกันแล้วค้อนทอง ไอ้เหี้ย
เออหัวแตก
อ้าวมา อันไหนวิ่งไวไม่ได้แอมกูหรอก
ก็กระสุนโอเคเฮ้ย
ห้องนี้มีค้อน
เกือบโดนกัด
ไปเร็วๆเปิดเร็วๆเชี่ยมันค่อยๆค่อยๆค่อยๆเปิดไอ้ห่า
รีโหลด
เฮ้ยไม่มีใครเอาค้อนทอเหรอเนี่ยตรงนี้มีค้อนทอเนี่ยอีกอันหนึ่ง
ไปเว็บเดินมา
ผมใช้อยู่ตอนทอ
จริงๆมันคือค้อนปอนนะ slash hammer นะ ผมว่าติดปากเรียกค้อนทอนะ นี่ไป มันให้ไปไหนวะเนี่ย
ทุบนี่ปะ
Use the radio
ไม่ได้
ไปวิทยุไปหาวิทยุ
ไป พอยุทธลีโอก็เตรียมวิ่งใช่ปะ
ไม่แน่ใจ
ใช่
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยทหารมา
หาย
ช่วยตีเอาไอ้เหี้ยตี ไม่รู้กูไม่ตีกูวิ่ง
เอา
ให้น้องตีไปฮะ
ทำไมทำเงี้ย
อือหือ
แล้วเรดิโออยู่ไหนเนี่ยกูจะรู้ไหมเนี่ย
อืม ตามเข็มทิศไปเลยฮะ
เข็มทิศนะ เข็มทิศบอกอยู่นี่
เข็มทิศ
เอาล่ะเปิดเปิดไอ้เหี้ยเปิดดิครับเปิด โอเค เดี๋ยวมึงเอาอะไรเปิดวะเนี่ยมึงเอามือเปิดเหรอเนี่ย มือมึงก็ถือค้อนอยู่นี่หว่า
<laughs>
เปิดไม่ได้
ลองอ้อมมาข้างนอกไหม
น่าจะ ไม่นะข้างนอกก็ไปไม่ได้
นี่ไง เอ้าเฮียตีไม่โดนวืดวืดเฮียวืดอย่างแรง
ไปเปิด
ไอ้เฮียใครจะเปิดซองกูเอ้ย
อยู่ตรงไหนกันนะอ๋อตรงนี้เหรอ
เฮีย กูไม่เปิดอ่ะ
เอาโอเคโอเค
<laughs> ไอ้เหี้ยโกนตีนเนี่ย
<laughs>
เอาเดี๋ยว
เอาโอเคไป
เอาเปิดเถอะ
แม่งเยอะอะไม่อยากไปอะ
โอ้
เอา
เยียบเลย
ครับคติเดิมครับผม นั่งดูน้องตีฮะโอเค เป็นไงบ้าง
ไม่ทำงี้ ทำไมทำ
ไอ้เชี่ยมีปืนก็ไม่ยิงโอ้โหดองอย่างนาน
เออผมก็มีปืนกันนี่หว่า
อ้าวเชี่ยกูไม่มีไง
เออ
แม่ นะฮะ ทุบดิโอเค เจอกระสุนลูกซอง
reload เฮ้ยผมขอไหน
แน่โดไม่ได้แอมหรอก
อ้าว
ทิ้งค้อนใส่ลูกซองใช้ได้ สัตว์ มึงมา เอ้าเฮียลูกหมดเดี๋ยวลูกหมดกูไปสู้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งใช้ The Radio เคลียร์ทางก่อน
4 loads remaining.
แล้วก็ดูก่อนว่าทางออกมันอยู่ตรงไหน
หน้าก็ทางที่เราเข้ามาเงี้ย
I got 3 loads left.
ใช่
ไม่ มันจะมีอีกทางนึง
เอ้ากระสุนหมดชิบหาย
ล็อกจังวะเฮียเดี๋ยวล็อกห้องนู้นห้องนี้เฮ้ยเดี๋ยวมี keypad ให้กดด้วย
เวิร์ด
โหเยอะเลย
รอ first aid กล่องหนึ่งโอเค
ไอ้เก็บไม่ให้มึงเก็บ
ใช้ไว้ก่อนใช้ไว้ก่อน
แยก เลือดใครสีอะไรบ้างเลือดพี่สีอะไร
สีส้ม
เลือดเวฟสีส้ม
เลือดเว็บ
ใช้เลยใช้เผื่อไว้เลยพี่ใช้เผื่อไว้เลย
อ่ะ
โอเคมา
โห action แม่งอย่างเยอะอะแดกยา4 เม็ด
โอเค
มีครีมกับลวดมาอ่ะเสียบเข้าไปในพุง
อื้อหือ
กรรไกรโอ้โห กว่ามึงจะตัด ไอ้เหี้ยออกผ้าก๊อซอีก ใช้ได้โอเค
โอเคปะ
action เยอะเหลือเกิน
ไอ้สัตว์เสียงดังแป๊ก ไม่มีลูก
อ๋อ โดนตบ
I got 2 loads left.
เป็นเพิ่งหิวไม่ใช่เหรอส้มอีกแล้ว
เอ๊ะผมเลือดไหลว่ะเดี๋ยวขอพันแผลก่อนแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยดังเสียงแป๊กแป๊กอีกแล้วเนี่ย
ต้องหาทางออกที่ชัวร์
I got 1 load left.
ทางไหนอะ เดี๋ยวพี่ไปหาทางก่อนว่าเรายิงหินไว้
ปืนกระสุน
I got 1 load remaining.
ลูกหมดแล้วครับ หมดแล้วจ้าวิ่งแล้วจ้าเฮ้ยพี่เจอ
โอ้
bandage แล้วเปล่า
bandage เหรอไม่อะผมใช้ไปแล้ว
5 loads remaining.
เออพี่เจอทางแล้วเดี๋ยวพี่เปิดประตูไว้เผื่อ
ๆไหนอะไหน
ประตูที่เราเดินมาที่นี่ไง เอา M4 ไหมเผื่อไว้เคลียร์ทาง ตรงนี้นะทุกคนจำทางได้นะ
ขอดูกระสุน M4 นี่เป็นไง อุ้ย เยอะอะกระสุนอะ
พอเปิดเสร็จเราก็วิ่งเลยนะ สัตว์ ออกไปเข้ามาพวกที่นี้มากันอีกแล้วฮะ
สปาวกันดีจริง
โอเค เดี๋ยวผมไปใช้
I got 4 loads left.
นี่แล้วนะกดเลยนะ
เออเอาเลย โยนของละ
โอเค เรียบร้อยเรียบร้อย
ออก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 
One more magazine remaining.
โยนของให้หมด นะฮะทำไมเกิดอะไรขึ้น
เรือ
เหรอเรือไหนวะ Get to the boat นะฮะ
มานะฮะ
Boat house Boat house นี่แน่แปลว่าท่าเรือนะ Pick up in 30 วิ โอเคจัดไป
แปลว่าอะไรไม่สดแล้ววิ่งกันแล้ว
วิ่งครับรอแล้วอยู่ครับ หัวใจเต้นแล้วหัวใจเต้น
โอ้ยเหนื่อย
เขินเขินหัวใจเต้น
จ้ะ
เร็ว
เร็วเรือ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  ไม่ใช่อย่าไปสนใจอะไร กูถอดของวิ่งแล้วจำอ้าว
<laughs>
เอาละ ไอ้
ไปเร็วไปเร็ว
โอ้สายมือเต็มไปหมดเลยเฮีย ยิงหน่อยยิง
ข้างในก็
โอ้โ
หน่อยยิงหน่อย
เต็ม
ห
ดีนะ คนเอาปืนมา ยิงหน่อยน้องยิงหน่อยน้องยิงหน่อยน้องกูวิ่งละ
เฮ้ยแม่งกัดผมว่ะ
เอาไม่เป็นไร ปล่อยน้องๆโดนกินไป พี่ไปแล้วน้องไอ้เหี้ยเรือเรือเรือ
ตาย ไปทันปะ
ไอ้เหี้ยรอด
รอด
ใครโดนแดก
ไม่รอดครับตายเฉย
อ้าว
RIP น้องเวฟ
bye bye ฮะ
เหี้ย
วิ่งกลับไปใหม่แล้วเวฟ
เชี่ย
เวฟยิงเลยเวฟเวฟอุตส่าห์เคลียร์ทางให้พวกเราเลย
เชี่ย เชี่ย
ไป
รอดแล้วโว้ย
พระเอก พระเอกเมื่อกี้แหละ
เวฟ
พระเอกต้องตายตอนจบเลย
ใช่ละ
<laughs>
ไหนเวฟอยู่ไหนวะ
โอ้ตาเกียร์ทางให้น้ำตาที่แทบไหล
ถ้าคุณสังเกตตรงนู้นนะบริเวณนู้นนะจะเห็นน้องเวฟนะโดน Zombie ไล่กระทืบอยู่นะตรงนั้นนะ
ผมว่าผมน่าจะกลาย Zombie ไปแล้วแหละ
สละชีพ
สละชีพมาเพื่อพวกเรานะต้องขอบคุณน้องเวฟจริงนะผม
ครับผมฮะ
โอเค รอดนะ
<laughs>
ผมนะอย่างทรหดกันเลยนะผมยังไงคลิปนี้นะก็ขอลากันไปก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ